อือหือเปิดขึ้นมาว่าอยู่ป่าอยู่โคก มาติดจักจั่นบ่เนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสุหมองสุบอน
อืมศาลาเขาเจ้าก็ใหญ่เนาะ
ผมพ่อกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้ก็ เข้ามา อ่าทางเฮือนอ่าสามีหรือว่าแม่มีพี่น้องเนาะ
ยายหลาน
โดยยายหลานโอ้เพิ่นมากหัวแล้วเนาะ
สามยายหลาน
เพิ่นมากหัวแล้ว หมองใดนะ
เออเจ้าว่าใส่ได้เลย
บ่ทันได้เด้อสายไฟก็ยัง
เออสายไฟก็ยังก่อนเนาะ
ยังอยู่หมองเก่าอยู่
มาแจ้งข่าวดีเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
มาแจ้งข่าวดีเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเนาะ
แจ้งแจ้งมื้อที่สอง
โดย มือมือแรกมือมือน่ะมาแจ้งเนาะมือน่ะมาบอกมือก่อนน่ะมาบอกว่าเพิ่นบ่ทันโอน
มื้อก่อนก็ มาบอก
บาทนี้เพิ่นโอนมาเรียบร้อยพี่น้องเนาะ นี่ในถุงเขานี่แหละตอนนี้ เออ ใส่แหละห่วย ไปอยู่ใส่ละ
นี่ค่ะเป็นโทษนะ
เป็นโคตรแท้ๆเนาะ โอ้ยเนาะนี่หับมาแล้วพี่น้องเอ้ยหนึ่งสอง สามพันห้าร้อยบาทเนาะ เห็นหมดเนาะ แบบนี้เนาะ
โอเค
สามพันห้าร้อยบาทโดยมีพอลุงใจดีเนาะ ทางเมืองนอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาเงินไว้ซะก่อน
เพิ่นฝากเงินมาให้ อ่า
อ่าพอลุงดอนดาวเฮืองเนาะซื้อเพิ่นซื้อเสียงเรียงนามเพิ่นว่า
โดย
ออกซื้อโลกก็ได้เด้อบักหลาเด้อเพิ่นว่าลุงบ่มีหยังปิดบังเพิ่นว่าเนาะซื้อเพิ่นพอลุงดอนดาวเฮืองแล้วก็ อ่าแม่ป้า
แม่
หยังก็แม่ป้าบวยเนาะบวยดาวเฮืองซื้อเพิ่นนะ พอลุงดอนดาวเฮืองแล้วก็แม่ใหญ่หรือว่าแม่ป้าบวยดาวเฮืองเพิ่นฝากเงินมาให้ อ่าทางพอมินนี่นี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะมา แปลงน้ำแปลงใดให้เพิ่นนี่แหละทางอ่า ยายกับหลานสองคนนี่เนาะเพิ่นก็โอ้ยยากหลาย
โดย
แล้วก็เพิ่น
บ่มีน้ำมีในใส่เนาะ
โดยเพิ่นฝากมาหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะ ก็ได้อยู่สามพันห้าร้อยบาท เพิ่นให้ยายนี่สองพัน
ให้มาแปลงใดสื่อใด
โดยให้มาแปลงใดซื้อใดซื้อ อ่าอุปกรณ์นั่นแหละว่าซั่นซะโดย
อุปกรณ์
ถ้าใดเสียก็โอ้ยันบ่พอเด้อพ่อลุงเด้อ
แม่นพอลุงเอ้ยคันแบบว่าใดมันเพมันตายใส่บ่ได้นะกะ
<laughs> โดย ถือว่าบ่พอโดย
บ่พอพอลุง
<laughs> เนาะจึงได้ก็เพิ่นก็ให้เฮานะพันหาเนาะให้แม่อัน สองให้ให้ยายร้านนี่
สองพันมา
สองพันโดย เพิ่นก็ให้เฮาในพันหาเนาะ
อัน สอมใดแปลงใดน้ำปั๊มน้ำมาเลยพี่น้อง
โดยจึงได้ก็ขอ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพ่อลุงแม่ป้าเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณขอบคุณละลายเด้อพ่อลุงแม่ป้าขอให้พ่อลุงแม่ป้าอยู่ดีมีแฮง
โดยที่ อ่า ให้พ่อมินนี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะมาเปลงใดเปลงน้ำเนาะ ขอให้พ่อลุงกับแม่ป้านี้เนาะพ่อลุงดอดแล้วก็แม่
แม่ป้าบวย
ป้าบวยเนาะดาวเรืองเนาะโดยก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บวยบ่
การงานการเงินธุรกิจ ของพ่อลุงแม่ป้าก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ ให้ ล้านมากกับยายล้านมาหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ ขอให้กลับคืนสู่พ่อลุงกับแม่ป้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อ มามื้อนี้ก็
บ่เฮ้ย แล้วใส่น้ำใส่ซะ
ใส่น้ำนี่พุ่นไปพุ่นไปค้นเอาอยู่พุ่นเฮือนกับเจ้าพุ่น มึงดู
เออ
บ่แม่นสองสามร้อยเมตรพุ่นบ่ เพิ่นก็เข้าสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่มื้อนี้ นัดอีลาน้อยไว้ว่าสิซื้อโอมาให้เพิ่นมื้อน่ะเป็นตายรู้ตน
บ่มีโอตัก
บ่มีโอตักโคตรสิว่าได้ใช่
ไปไปเบิ่งโอแล้วตักนะเป็นอะไร
เอาถ้วย
เอาถ้วยบ่
เออเอาถ้วยตัก
ไปไปเบิ่งพี่น้อง <laughs> พอมินี่เลยซื้อโอมาให้คันตักน้ำสองอัน
ก็เลยซื้อโอมาให้เพิ่น นี่ขันตักน้ำสองอันไปเลย
บ้านเฮาเอิ้นโอ
โดย ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันโอ้
<laughs> บ่แม่นโอทีได้โอตักน้ำ
โอ้ย
พอมินี่ซื้อคันมาให้ใหม่ว่าจันจักเพิ่นเอาหยังอันน่ะ
เออจ้า พูดบอลเพิ่นไปเอาน้ำอย่างบ่รู้พุ่น ไปเอาน้ำมาใส่นะ ไปเอาน้ำกินคือคือซีเมนต์
เฮ้ย ข่อยคือตาดีแท้ก็เลียวเห็นคนแดงไต่เยอะอยู่ เออมีไข่เชยมาส่องมึงวัด
ไปให้กระตาดีกว่าเจ้า
เออข่อยเห็นก่อนเจ้าอีกข่อยหัก
นี่
บ่ท่วงเออ
ฮะ
ข่อยเห็นแล้ว <laughs> ข่อยย่านเด้ แลนี่แลบๆอยู่ว่านั่น เต้าถ่านเพิ่น อืม ลมแบบนี้เพื่อนเรา ตากแอร์เลย
ป้าวมาแห้งผมบ่ได้ซื้อขนมมาต้อนอันน้องๆครับ น้องแบมกับน้องโตโน่
ป้าโทษสวนมันน่ะ
ป้าวมาเฮาบ่ได้ซื้อนะครับโอ้โห มันคักดีเนาะ
มาโทษสวนยังมาแล้วอยู่บ่
บ่แล้วง่ายไรเราเอ้ย
มันหลายเนาะ
มันหลายเด้อมันรู้นี่ เจ้าว่าจัก
มื้อนั้นละเอาซาเคี้ยวให้เฮาเฮายังกินบ่ทันเบิดอยู่
จักคุ้มเจ้าว่ามึงรู้นี่แม่นบ่
มันบ่มีอัน บ่มีแนวใส่
เพิ่นบ่เคยคุยกัน
น่าสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเขาว่าสิเอาเงินไหนใส่ไปซื้อปุ๋ย
มาดูมาหาน้องเนี่ย
ใส่โอแล้วนะ
เดี๋ยว สบายดีลูก
สบายดี
รถชวน
ป้าตัว
สวนคือเก่า
โดยโดย
โอ้ยเนาะโอ้ เอานี่ได้แนวมาฝากแล้วมื้อนี้แนว
นั่น
นี่แนวตักนี่ลูกเอ้า
อือหือ
ขอบใจละลาย
โดย
โอ้มีโอ้
เอาพุ่นยังใส่ยาขี้งัวเนาะ
ใจเด้อ
โดย
คุณขี้งัว
ถ้าแม่นใส่พุยน้ำเนาะ
บ่ได้พูยบ่
คุย ใช่คุยเชื่อเดียว สี่โลตั้งแต่
อืมสี่โลผัดบักพริกบ่หลายเนาะ
บ่มีเงินซื้อแล้วก็บ่ได้ใช้
อืม บ่รู้เป็นเท่าไรผมมักพริกเพิ่นนี่นะ
บ่มีเงินซื้อแล้วก็มันก็บ่งามบัดนี้นะ
เออ เจ้าใส่แล้วเจ้าแช่น้ำใส่บ่หรือว่าแนวใด
อันข่อยอัน ข่อยยิบใส่
อ๋อหยิบใส่แล้วเอารดน้ำ
โดย
ปุ๋ยเร่งบ่
อันคุยอัน ไอ้หยังอัน
ปุ๋ยหมาก
สีผิวสีแดงขาวเด้
อ๋อ คือกะหัวกันไทยกันว่ามีสีสิวสีหยังนำแน่ถ้าปุ๋ยหมากมันสิเป็นเม็ดดำ
โดยโดย
โอ้ย เรื่องทุกอย่างเธออยากใส่น้ำใส่
ถ้าแม่นมีปั๊มน้ำก็สิสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาว่าสิอัน ให้สร้างเขามาเบิ่งใดให้มือนี่นะ
เพราะว่าอัน
โดย
มันก็สิสบาย
พักเจ้าอยู่พอดีอยู่ มื้อน่ะมาเพิ่นผัดไปเวียกพี่น้องเอ้ย
ได้ใช้น้ำเจ้าของ
เพิ่นก็เลยไปอัน
มันก็สิสะดวกสะดวกสบายกว่า
ไปอัน เฮ็ดสังฆทาน
สังฆทานบ่
เก่า
เพิ่นเฮ็ดสังฆทานในวัดนี่ก็ลงไปช่วยเพิ่น
เออโดยโดยโดย
เพิ่นว่าให้ลงคูเฮือนแล้วก็ลงคูเฮือน
อ๋อ
เพิ่นว่าให้ได้ผ้าขาวหลายๆแล้วก็ไปช่วยเพิ่น
โดย
หลานน้องดูว่านั่นน่ะ
โดย
ป้าดูมาฮอดพี่
เพิ่นมาอยู่นี่ได้แม่เพิ่นไปตัดอ้อย
เออ
แม่ไปตัดอ้อยแล้วก็มาอยู่นี่แล้วก็ติดกับผู้นี้
มาไป
อืม
เบิ่งร้าน
ไอ้ลายโอนี่ลูก
เออมาโอ้นี่ลูก
เออก็ใส่เอา
มึงรู้แนวตักเพิ่นน่ะเอาถ้วยมา ที่ว่าได้ซะ มามาไป
ไป
อืมพี่น้องเอ้ย ตาลิตูน
อัน โอนี่ลูก ไปนี่แล้วบ่มีเห็นได้แล้ว
อย่างนู้นเนี่ย อ่าเอาโอนะลูกไรเอาโอตักลงมึงดู
แม่น่ะโอนี่ลูกโดน
อืม
เอาป้ากันนะนะ มันระบงามมันคันมันละอันเขาพูนมีพูยนั่นเพียงเอวคนได้มาคืออันนี้นะ
แม่น
แม่นนั่นแหละ
อันนี้
แถมหมากกระดกเนาะ คันผัวนั่นนะ
หมากกระดกได้ของเขานะ อันนี้นะบดกเลยเนี่ยบ่งาม
อืม
ใช้พูยเชื่อเดียวก็พอได้จะทั่วค่ะซ้ำ
โดย
กินข้าวเช้าก็ยังไงอะ
ขัวไข่อันนั้นแหละ
เออหัวไข่
ขัวไข่ร้านขัวไข่อันเพิ่นเอามาให้แล้ว
ไปเยี่ยมหมดแรงบ่คือเห็นหมดแรงแล้วก็ตา
โดยโดยโดยป้าพี่น้องเอ้ย
ทะเลยังไปแย่
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
ก็ไปแย่ไม่ต้นไปนะ
นี่
คอยไปแย่ไม่กี่ให้หมูเท่านี่นะได้
ลายอีเลย
ไปลายนะหาผู้ดีละเอามาขัวเองเลยละ บ่ทันได้ขวด
ยังมีอยู่เนาะ
มาฮอดแล้วก็พอดีอันลงมาฮดสวน
โอ้
เออมามาห่มพี่ก้อนก็ได้ไหมไง
มื้อเช้านี่ผัดข้าไปหากินเพิ่นว่า
มื้อเช้าก็ไปหากิน
เพื่อมาผัดช่วยผัดโทษสวนอีก
เออ
โดย
โอ้แต่เช้าน่ะไปอันแย่แมงขี้ให้บ่
แม่ไม่กี่ให้
อืม
แล้วการ มาจากแดนมาหดพาลานหดชวน
ดู ให้เฮาไปหาสร้างเนาะ <coughs> ไปสร้างซุ้มลุงตงและหน้าบ้านไงนะ
โดย
เพิ่นแหละว่าเพิ่นอยากไปอัน โมบุญ
โดย
ไปโมบุญอยู่อัน นาน้องพือเพิ่นมาแต่โมบุญเพิ่นจังสิ
หาสร้างมา
โดย
เบิ่งได้ให้หั่นแหละ
เพิ่นจังสิมาเบิ่งให้เพิ่นว่า
โดย
โดยว่า
ว่ามันเพหรือมันบ่เพ
ว่ามันเพหรือบ่เพเนาะ
คันมันเพก็ซื้อใหม่
โดยโดย
โดย
คันมันยังแปลงได้แล้วก็แปลงเอา
งานทางโทรมาแล้วบ่เนี่ย
แม่นบ่
สบายดี
มาแล้วไดมาถ่าอยู่พี่ว่าสิ
ฮะ
ไปครับไปครับไปครับ
ไปรับบ่เนี่ย
ไปครับว่างานที่ลงมาหดชวนนี่
ไปรับเลย
รับ
เออ โดยโดยรับเลยลุง
กัน
สิแม่นรับ
โดยแล้วแต่ลุงว่าไฟดับแล้วมันเฮาเฮาสิเฮ็ดบ่ได้เด้นี่เนาะ โดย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 
มันไปช่วงเที่ยงช่วงบ่ายยามบ่ายชุดไทยมันสิ
โดยโดยลุงโดยโดยโดย
ไผมาจาก
มา
โดยโดยโดยไฟมาจากมาลุงเพราะว่าคันไฟบ่มาเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันว่ามันสิเสียหรือบ่เสียใดก็ได้เนาะ
มา
โดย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  โดยลุงโดยโดย
หลานสาว
<laughs> โอ้ย
เอาไปจังหวะ
มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อยากไปเรียนน้ำไผ่กับเขาว่าว่าชูนะทุก แล้วก็
โดยโดย
อืม
บ่ได้ไปบัดนี้
โดยโดยไฟมาจากมา
อืม
นั้นผู้นี้มาเพราะว่ามึงก็ทุกข์
ก็ได้ลุง
แล้วก็มาเล่นน้ำกันเนาะดูเฮาว่ะ
<laughs>
แล้วก็ผู้ดีก็มาน้ำกัน
เป็นเว้าอยู่เนาะ
สร้างเพิ่นโทรมายักเข้ามาอีกลุง
อันเขาอันลูกอันอ่อนลูกอันนั้นเด้เขาว่าว่าทุกข์แท้ๆชูนั่นจะมาเล่นน้ำสุกูได้
อื ม
แล้วก็บ่ไปแล้วบัดนี้นะคะบัดนี้ได้ผู้ดูนี่ได้มา
อืม เออ
แต่ว่าดูมึงก็ทุกข์อยู่ถามหมู่ทุกข์บ่ทุกข์มาเล่นน้ำกันบัดนี้
เนาะ ทุกข์แล้วเขาบ่ให้ไปเลยน้ำ
เขาบ่ให้ไปเล่นน้ำมันบ่คือเขาอีหยังเขาก็มีเนาะ
อืม
โอ้ยเนาะ
ในการ ผู้นี้มาแล้วพอดีอยู่น้ำกันเล่นน้ำกันบัดนี้นะ
อืม
จะว่ามาเล่นก็ฮดชวนช่วยกัน
อืมอืม
เพิ่นมาอยู่ฐานในเฮือนดองเพิ่นนี่บ่
โดยมาอยู่นี่แหละ
อืม
อัน
เงินละสาวแล้วเนาะแม่นบอกน้องแม่แล้วเนาะเบาอันนั้นเนาะ
แบบว่าละบ้าวอัน
อ่า
อันน้องแม่น่ะกลับมาเอาเมียอยู่นี้อืม
แม่นแม่นมาอยู่น้ำอัน
อืม เฮือนละบ่าวเพิ่นบ่ปลูกใหม่
เด้อไปที่เบาลงนั่นแหละ
เออ โดยโดย
ของเบาลง
สร้างเพิ่นว่าไฟยังดับพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ เพราะว่าได้ยินพ่อใหญ่บ้านประกาศอยู่ว่าเนี่ยว่าไฟสิดับมื้อนี้นะ
มันวันผิดมือเนาะ
โดย ตอนใดเด้เนาะ ที่อันน่ะ ตอนบ่ายมันบ่จักพี่น้องเอ้ย
แต่เก้ากับบ้ายเนาะเขาวันอาทิตย์แล้วเพิ่นหนุนไทยเพิ่นจังปล่อยมาเนาะ
โดย อ่าพอดีมีพ่อลุงเนาะพ่อลุงใจดีทาง อ่าต่างประเทศ เพิ่นฝากเงินมาซอย มาซอยแปลงใดนี่แหละผู้เฮามาแจ้งข่าวดีเจ้ามื้อนั่นแหละ
โดย โดยโดยโดย
โดยเพิ่นฝากมาร้อยหนึ่ง
เพิ่นพระมาแล้ว
โดย
ร้อยดอลลาร์ร้อยเหรียญนี่แหละเนาะ ก็เพิ่นให้ทางแม่ใหญ่นี่สองพันบาท แล้วก็ อ่าให้ทางเฮานี่ก็พันหนึ่งเบิ่ง
โดย
พี่น้องเอ้ย เฮาสิมอบให้เพิ่นโลด
เงินเพิ่นให้เพิ่นนั่นน่ะเขาก็แพงไว้ซื้อเขาเขาบ่มียันเขากินบ่มีแล้วก็แพงไว้ซื้อเขา
เออ
เขาก็บ่ได้ซื้อหยัง
โดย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 
อันจุมเจ้ามาให้มื้อนั้นก็
โดย
เขาก็แพงไว้ซื้อเขายันว่าบ่แล้วบัดบ่มีข้าวสู่หลานกินแล้วเนาะสิหามา
แม่น
โดย
แต่ไส
มาแล้ว
เพิ่นให้เฮาพันห้าเนาะ
โดยโดย
พอดีได้สามพันห้าพอดีพอดีเลยเด้ บ่ได้ลื่นได้เกินเนี่ย เฮาสิมอบให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบัตรสร้างมากะเฮาอยากไปซื้อเครื่องซื้อของเฮาเฮาก็สิเอาน้ำเพิ่นไปซื้อ
เอาไว้โลดเจ้านะ
โดย
ฮะ
เอาไว้โลด
ให้เฮาถือไว้
โดย
อ้าวบาทเลย
เอาไว้โลดจากชื่อหยังก็ชื่อโลด
บัตรบัตร บัตรบัตรเฮาแล่นไปซื้อเครื่องมันจะง่ายบ่แนวนี้บ่
ง่ายโดยโดย
เอ้ยโดยโดยอ่ะจับจับให้เฮาแน่หน่อยหนึง
อืมอืม
โดยเฮาเฮามอบไปเนาะ
โดยโดยโดยอืม
โดยอ่ะใจเอาแนวนี้เด้อแบบนี้แบบนี้ โดย
อืม
พี่ยอขึ้น โดยเนาะเพิ่นก็ให้ให้หลานถือไว้ให้
เด้อขอบมุกขอบใจหลายๆ สาธุเด้อ
โดย
อัน
โดยขอบ
พอ
พร
มุกขอบใจเพิ่น
ลุง
เออขอนอนรับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาขอให้ได้แก้วมณีโชคโชคร้ายจะมาพานมารหายจะมาเบียดขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
โดยนอกจากนั้นก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทาง
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดี
เพิ่นเพิ่นเป็นคนลาวเฮานี่ได้
โดย
โดยแต่ว่าเพิ่นไปอยู่เมืองนอกเพิ่นไปอยู่เมืองนอกก็ได้
โดยโดย
โอ้ยสี่ห้าสิบปีแล้วเพิ่นว่า
โดย
โดยเนาะอันเพิ่นก็ชื่อว่าพ่อลุงดอนดาวเฮืองเนาะ
โดย โดย
แล้วก็แม่ แม่ป้าบวยดาวเฮืองเนาะเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะ
โดยโดยโดย
ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงกับแม่ป้าเนาะที่ซอยเหลือสองยายหลานเนาะ เพิ่นก็ได้สิได้
ขอขอบคุณ
โดย
น้ำใช้บาทนี้แล้วเพิ่นก็ได้เนาะ
ขอบใจ แนวใดก็
ดีใจนำมัน
ดีใจ
โดย
แม่ใหญ่ล่วงหน้า
ดีใจแล้วแนวใดก็ดี
ดีใจนะเพิ่นอีหลีเฮาก็ได้เนาะ
โดย
โดยเนาะ
หลานก็ยังว่าโอ้ยเฮาบัดนี้แล้วเฮาสิบ่ได้อยู่น้ำหลานว่าข้ามมาแล้ว
โดย อืม
ไปอยู่ไสก็ไปนำมามาอยู่น้ำนะ
น้ำอลานนะ
นำเอาหลานมาอยู่น้ำพอได้อาบได้ใช้นี่แล้ว
ยุ เอ้ยเนาะโดย
หลานน่ะก็ว่าโอ้ย คันมีน้ำนี่คือสิบ่มีเวียกหลายปานใดเนาะแม่ใหญ่หลานว่า
โดย
พวกนั้นอยู่ไสก็ไปนำมาไปเล่นน้ำหมู่ก็ไปนำมา
อ๋อโดยโดยโด เนาะ ขอให้พ่อลุงกับแม่ป้าเนาะก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุขอให้สุขภาพแข็งอย่าป่วยเด้อขอให้ร่ำให้รวย
อย่าเจ็บอย่าไข้เด้ อเนาะโดย ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืน
อยู่ดีมีแห้ง ขอให้ได้เบิ่งผู้ขาต่อไปเด้
โดย
อืม
โดยส
อสาธุ
สาธุ
าธุเนาะโดยเอาว่าสิให้เพิ่นถือพี่น้องเอ้ย
บ่ขอยบ่ซื้อให้เจ้าเอาไปซื้อ
อ๋อ
ยังบ่ยังก็เอาเจ้าไปซื้อซะก่อน
โดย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 
อืม
เพิ่นว่าสร้างก็ได้สิประมาณรอบบ่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไฟดับคันเฮามา
ไฟดับ
เฮ็ดก็บ่ทันได้คือเก่าสร้างเพิ่นผัดมีเวียกแน่นะเพิ่นก็ได้ ก็โอเคถ่ายไฟมาซะก่อนเนาะ
โดย
โดย จั่งใดก็คันไฟมารอบบ่ายก็มารอบบ่าย
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ถ้าไฟบ่มารอบบ่ายก็อาจสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ
โดยโดย
เพราะว่าจักมันสิมาตอนใดไฟก็ได้เนาะ
มื้อนี้ลำลังเทื่อมันก็เบิดมื้อเนาะแต่เก่า
อ๋อโดยโดยวันอาทิตย์
บ่ว่าวันอาทิตย์แล้วเพิ่น
พอพอพอผู้ใหญ่บ้านแจ้งอยู่เมื่อวานนี่เนาะเพิ่นว่าไฟสิดับเด้อมื้ออื่นว่าซั่นผู้ใด
โดย
อ่าต้องการใช้น้ำหลายๆก็เปิดไว้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาโลโปข่าวเตือนมาอยู่
เพิ่นนั่นแหละเพิ่นเว้าว่าจังว่าเพิ่นนั้นบ่ได้อันเฮ็ดวัดมื้อนี้นะเพิ่นว่าไฟสิดับแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
อ๋อโดยโดยปกติสร้างเพิ่นมาเฮ็ดซุมื้อบ่
อัน บ่ได้มีช่างได้เฮ็ดเบิดบ้านนำกันเบิดบ้าน
เออ
คันสิจ้างเพิ่นน่ะบ่มีเงิน
ออกแรงงานรวมเนาะ
เพราะว่าเงินมันบ่หลายเพิ่นว่า อัน
โดย
อ๋อโดย
เงินน่ะเงินอันนั้นเด้ เงินชาวหนูนั่น
เพิ่นมา
เงินชะเงินสามหมื่นหาเพิ่นเอามาซอยนะซอยวัดนี่
อื มโดยโดยโดยเหือแห้งนี่แม่นซุมบ้านเนาะ
ใช้บ้านแบบว่าเงินน่ะเพิ่น
โดยโดย เพิ่นออกทุนให้เฮ็ดเนาะ
เพิ่นออกทุนให้เฮ็ด
โดยพี่น้องเอ้ย
ก็เงินจาก
ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องสิได้ใช้น้ำและ
โดยสิได้ใช้น้ำแล้วบัดนี้
สิสะดวกสบายแล้วบัดนี้
น้ำร้านนี่แหละร้านกาพื้น
อ๋อเนาะ
แต่ยินวานพอเฒ่ามาแจ้งและกาพื้นแล้วจะได้ใช้น้ำ
โดย
<laughs> ก็สิรออยู่นะเนาะคันแม่นเฮาได้สำ
โดย
ความคิดเฮา
ก็แม่นนั่นแหละ
ของแนวานคนนั้นอยากไปเล่นก็บ่ได้ไปแล้วอยากถา
ก็สิรออยู่แหล้วเพิ่นก็
ฝากตักน้ำมาไว้ใช้
ถาตักน้ำมาไว้ใช้
อ๋อ โดยโดย
ท่านไม่ใหญ่อาบลายก็จะอาบลายไม่ใหญ่
อืม
โน่เมื่อยได้โน่นะอยู่น้ำ
<laughs>
<laughs> ผู้น้อยนะเนาะ
ผู้น้อยนั่นแหละผู้ใหญ่ประเทศนะมั้ง
เอ๊ โดยผู้ใหญ่ก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินแหล้วเนาะผู้ใหญ่
ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่ง โดย
โดยโดยโดย อา
โอ้ยเนาะ
หมู่เพิ่นก็มาหดช่อยพี่น้องเอ้ย
หมู่เพิ่นมาหดสวนซอย
โดย โอ้ยเก่งขนาด
ก็ยังว่าอั่นมาหดสวนซอยแหล้วเอาขนมให้หมู่กิน
อา
ก็
อืม
เพิ่นเอามาให้ว่าซั่น
อืม
อากูบ่ได้ให้สุหลายเด้อเพิ่นสิให้กินเพิ่นว่าเพิ่นบอกหมู่เพิ่น
<laughs>
<laughs> เอาขนมให้หมู่แล้วก็ได้ เออโดย หมู่มาหดสวนซอยแล้วเอาขนมสู่หมู่กินพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวให้หมู่
บัดมื้อ
เอ้ยเพิ่น นี่ก็ผู้เก่งๆ ลูกไผสับผู้ถือคุนะ
ร้านพอ
เพิ่นว่า แล้วมาแต่โมบุญเลยสิมาเพิ่นว่า โทรมาบอกว่าไว้บ่ทันมาเลย
มันไฟดับอัน
โอ้ยเนาะ
ข่อยลงมาฮดชวนนั่น ร้านว่าไม่ย้ายไฟดับเลยเด้อ
โดย
ไพ่มาพุ่นละยังมาให้เพิ่นมาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
โดยโดยเอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ
ไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง
อืม
โดย
สบายดี
ขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุคนพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ
จ้า
โดยพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี